ครับ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะคะ ก็จะมี กล้องวงจรปิดปากกาลูกลื่นที่มีแท่นยึดไมโครสวิตช์ที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เครื่องให้อาหารปลาค่ะ ขั้นตอนและวิธีการใช้งานนะคะสำหรับขั้นตอนการผลิตนะคะ ก็คือเราจะออกแบบกลไกและ ประกอบอุปกรณ์เข้าด้วยกันค่ะ ส่วนสำหรับวิธีใช้นะคะก็คือ นำอาหารปลาบรรจุใส่ในขวดนะคะ แล้วก็เสียบกล้องวงจรปิด จากนั้นให้เชื่อมกล้องวงจรปิดเข้ากับโทรศัพท์ค่ะ เมื่อเชื่อมกล้องวงจรปิดแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเลื่อนกล้องให้มาดันกับตัวไมโครสวิตช์ค่ะ ขออภัยนะคะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี ถ้าสมมติว่า เครื่องกล้องวงจรปิดมาหมุนแล้วก็มาโดนใช่ไหมคะ จะทำให้ไฟฟ้าค่ะ
มันเป็นสวิตช์เป็นสวิตช์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไมโครสวิตช์ที่จะควบคุมการไหลของไฟอะค่ะ
เนี่ยค่ะ จะซ่อนไว้อยู่ด้านในค่ะ ค่ะ
สวิตช์ก็คือหน้าที่เดียวนะลูกนี้ไม่กล้า
เมื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เมื่อมาโดนแล้วใช่ไหมคะ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลมาด้านนี้ได้ค่ะ แต่ว่า เป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องออกแบบให้มันสูงขึ้นเพื่อที่จะได้พ้น เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ วงล้อตรงนี้นะคะ ไหลทำให้อาหารปลาไหลลงที่พื้นค่ะ
เราเสียบไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ คือผิดพลาดก็คือว่าอันนี้อยู่ต่ำไปค่ะ
ถ้าสมม
เสียบตรงนั้นเลยลูก
ติเราเสียบใช่ไหมคะ
ค่ะมันก็จะหมุน
มันก็จะหมุนอย่างนี้ค่ะ
อาหารปลามันก็จะไหลลง
เสียบตรงนั้น
แปลว่าตัวนี้ก็คือทำหน้าที่ให้อาหารปลา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นหน้าที่ในการควบคุมค่ะ ซึ่งควบคุมการ
สวิตช์ตัวนี้ควบคุมให้มันทำงาน
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้
ยังสามารถใช้ควบคุมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คือจะ
ไม่ใช่แค่อาหารปลาอย่างเดียว
ค่ะ